สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ ก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีหนวดพามลำหอมนะครับผมหนวดพามหอมที่กำลังจะออกดอกนะครับผมดูดิกิ่งดอกกำลังออกมาเอาไปยังไงก็ได้เห็นดอกแน่นอนนะครับผมหนวดพามหอม หายากครับผมเป็นหนวดพามพม่านะครับผมได้มากำนี้ครับผมได้มากำนี้ส่วนมากเขาขายกันเป็นต้นนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างหายาก แล้วก็มันจะได้แต่ต้นเล็ก ๆ มา อันนี้เป็นงานค่อนข้างต้นใหญ่เนี่ยครับผมกำลังแทงช่อดอก ดูสิครับช่อดอกกำลังออกมา
ข้างในก็มี
ข้างในมีช่อดอกเนี่ยครับเนี่ยช่อดอก ดอกสีม่วงนะครับผมใครที่สะสมสกุลหนวดพามไม้ทนแดดดอกหอมหายากนะครับผมกำนี้รวมส่งผมคิดแค่ 800 บาทเท่านั้นกำนี้รวมส่งผมคิดแค่ 800 บาทเท่านั้นนะครับผมดอกกำลังมีช่อออกมา ยังไงคุณก็ได้เห็นดอกแน่นอน เป็นไม้ป่าแท้พม่าดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่าย ในสกุลหนวดพามหนวดพามหอมนะครับผมกำนี้แค่ 800 บาทรวมส่งนะ ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย หนวดพรามหอมนะครับผมตัวนี้เป็นหนวดพรามหอมจากพม่า จะหายากยากที่สุดในบรรดาหนวดพรามทั้งหมด หนวดพรามก็จะมีหนวดพรามธรรมดา หนวดพรามลำดำแล้วก็อันนี้หนวดพรามหอมนะครับผม ใครสนใจกำนี้ 800 บาทรวมส่งโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรากำลังแทงช่อดอกนะ เอาไปมัดติดต้นไม้รวมๆกันได้เลยก็จะออกช่อสวยนะครับผมตอนแรกผมเอามาว่าจะปลูก แต่คราวนี้คือด้วยความที่ผมประสบอุบัติเหตุน้องหมากัดเนาะผมก็เลยปลูกอะไรไม่ได้ แล้วก็คือได้มาก็ปล่อยไปถูกเลยครับผมใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะหนวดพามหอมกำนี้ 800 บาทรวมส่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ